ปัญหาฝ้าริ้วรอยมาเยอะมากเลยนะครับ จากการที่เมื่อก่อนไม่ได้ดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นหนุ่มๆ หลังจากที่ลองใช้มาหลากหลายยี่ห้อแล้วนะครับ พบว่ายี่ห้อนี้ครับ work สุดครับ work สุดครับ ยี่ห้อนี้ครับ เปรียบเทียบให้ดูกับหน้าปัจจุบันนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้ผมใช้กล้อง Canon นะครับ ก็ไม่ได้มีฟิลเตอร์ไม่ได้มีอะไรเลย ก็คือ สวัสดีครับ คุณผู้ชายหลายคนจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งสำคัญเลย นอกจากหน้าเป็นสิวแล้วคือหน้าเป็นฝ้านะครับ โดยเฉพาะวัยอย่างผมเนี่ยวัย 50 อย่างเงี้ย ปัญหาฝ้าริ้วรอยมาเยอะมากเลยนะครับ จากการที่เมื่อก่อนไม่ได้ดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นหนุ่มๆ คนที่ยังอายุไม่ถึงอย่างผมเนี่ยเตรียมตัวป้องกันไว้แต่เนิ่นๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ ครีมแก้ปัญหาเรื่องริ้วรอยด่างดำหรือฝ้าบนใบหน้า หลังจากที่ลองใช้มาหลากหลายยี่ห้อแล้วครับ พบว่ายี่ห้อนี้ครับ work สุดครับ work สุดครับ ยี่ห้อนี้ครับ Nivea Luminous Spotclear นะครับ ผมเนี่ยใช้มาแล้วประมาณสัก 3 เดือน ใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ พบว่าริ้วรอยหรือฝ้าด่างดำบนใบหน้าเนี่ยเลือนจางลงอย่างเห็นได้ชัด เปรียบเทียบให้ดูกับหน้าปัจจุบันนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้ผมใช้กล้อง Canon นะครับ ก็ไม่ได้มีฟิลเตอร์ไม่ได้มีอะไรเลย ก็คือ เนี่ยคือหน้าสดนะครับ หน้าสดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนวัย 50 แล้วใช้ครีมบำรุงแบบนี้นะครับ ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วครับ ก็สำหรับในตัว Nivea Luminous Spotclear นะครับ ข้อดีของเขาก็คือว่าเนื้อครีมเนี่ย ก็ทาง่ายบางเบาครับ ถ้าบีบครีมออกมาแล้วมันจะมีครีมออกมาเป็น 2 สีนะครับ ก็คือสีขาวออกกับสีเนื้อเราก็มาผสมผสาน เข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ทาไปบนใบหน้าของเรานะครับ ในส่วนที่เป็น ริ้วรอยหรือจุดด่างดำนะครับ พอทานะครับก็จะเห็นว่าซึมง่ายนะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ ก็สบายตัวนะครับสำหรับคุณผู้ชายที่ไม่ชอบอะไรเหนียวเหนียวผมก็แนะนำว่าใช้เนี้ยได้ แล้วก็มีกลิ่น หอมอ่อนๆนะครับ ไม่ฉุนนะครับ ก็คือไม่ใช่กลิ่นแบบสาวสาวสะพรั่ง เพราะฉะนั้นเราทาไปก็จะรู้สึกว่าโอเคนะครับ รวมทั้งส่วนประกอบสำคัญก็มีไฮยาลูกับวิตามิน E ไฮยาลูคืออะไรไฮยาลูมันจะเป็นเหมือนกับเป็นตัว กรดนะครับ ที่เขาเรียกว่าไว้สำหรับผลัดผิวบนใบหน้า แล้วก็มีวิตามิน E ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญเนี่ยหลังจากที่ใช้นี้แล้วแนะนำคุณผู้ชายทุกคนนะครับ จะต้องจำเป็นต้องใช้ครีมกันแดดนะครับ พอไม่เช่นนั้นเนี่ยจะมีปัญหาก็คือว่าพอเราทานี้ไปมันมีไฮยาลูเขาเรียกว่าไฮยาลูคือมันจะไปกรดไปเขาเรียกว่าผลัดผิวเซลล์ผิวของเราออก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทากันแดดกลายเป็นว่าหน้าเราได้โดนแสงแดดอีก ก็คือทำให้เป็นจุดด่างดำเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้ควบคู่กับครีมกันแดดนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมได้ลองมาใช้มาแล้วก็คิดว่า เป็นครีมที่ราคาไม่แพงนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 999 บาทนะครับ แนะนำคุณผู้ชายไปเดินดูตามวัตสันหรือบูธนะครับ จะมีโปรโมชั่นออกมาแทบจะทุกเดือนนะครับ ลด 50% จะเหลือประมาณ 400 กว่าบาทเอง ผมก็แนะนำให้ไปซื้อตามตอนลดราคาน่าจะดีกว่า หรือไปซื้อตามโปรโมชั่นพวกเดือนเลขเบิ้ลนะครับ วันที่ 1 เดือน 1 2 เดือน 2 12 เดือน 12 อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นให้ไปซื้อตอนนั้น ผ่านทางออนไลน์ที่เป็นช่องทางหลักนะครับ เป็นเว็บไซต์หลัก หรือเป็นร้านค้าหลักบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหลายจะดีที่สุดนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมดูวันหมดอายุด้วยนะครับ ว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่นะครับ ก็จะได้เอามาใช้ได้อย่างมั่นใจและสบายใจ ก็สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วลองไปใช้ตามและได้ผลยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วในโอกาสต่อไปผมจะมาแนะนำครีมต่างๆที่ผมใช้จริงแล้วโดนใจแล้วก็ชอบครับ ท้ายที่สุดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ